โอเค มาต่อที่ข้อ 11 นะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ฟอร์มาลดีไฮด์กรดซิตริกหรือ ข้อใดเปรียบเทียบร้อยละโดยมวลได้ถูกต้องเนาะ ร้อยละโดยมวลของออกซิเจนนะครับ โอเค อ่ะ ก็พี่ก็จะทบทวนให้นิดนึงนะครับว่า เปอร์เซ็นต์โดยมวลหรือร้อยละโดยมวลของสาร X นะครับ มันจะเท่ากับเราจะเอามวลโมเลกุลของสาร X นะครับ คูณด้วยเลขห้อยในสารนั้นนะ หารด้วย MW ของสารนั้น แล้วคูณ100อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองทำให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ สมมติว่าพี่เอาของฟอร์มาลดีไฮด์แล้วกันนะ ของฟอร์มาลดีไฮด์ ฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ย พี่ก็เอา พี่อยากหาเปอร์เซ็นต์ของ O ใช่ไหมครับ ฟอร์มาลดีไฮด์แต่พี่จะลบทำไมเนี่ย พี่อยากหาเปอร์เซ็นต์ของ O ในนี้นะครับ พี่ก็เอา MW ของ O ซึ่งก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ 16 ถูกไหมครับ คูณด้วยเลขห้อย เลขห้อยของ O เท่าไหร่ 1 เนาะ หารด้วย MW ของสาร MW ของสารของฟอร์มาลดีไฮด์คือ 30 เพราะฉะนั้นมันก็คือ 30 โอเคไหม น่าจะได้กัน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ เราก็จะได้ออกมาว่ามันคือ16 หาร 30 นะครับ เห็นไหม ทีนี้แต่ว่าในที่นี้เนี่ยพี่จะค้าง 16 ไว้ก่อน ค้าง 16 ไว้นะ เห็นไหม ค้างไว้เท่านี้อ่ะคูณ100ด้วยคูณ100แต่พี่จะขออนุญาต ไม่คูณแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยคิดนะอ่ะทีนี้เราก็มาลองทำของแต่ละตัวเลยดีกว่าครับ แต่พี่แนะนำนิดนึงนะ ว่าอย่าเพิ่งคิดอ่ะให้ลองเขียนสูตรขึ้นมาก่อน โอเคไหมอ่ะเอาของแต่ละตัวเลยกรดซิตริกนะครับ H8O7 นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ O เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ อันนี้ก็เท่าไหร่ครับ 16 คูณด้วย 7 เนาะหารด้วยเท่าไหร่ครับ 192 นะครับ คูณ100เนาะ โอเค ต่อไปเป็น บอริกเนาะ boric acid นะครับ ก็ เปอร์เซ็นต์ O ก็เท่ากับ 16 คูณ 3 หารด้วยเท่าไหร่ 62 เนาะคูณ100นะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขอยัดขยับหน่อย ต่อไปเป็น arsenic acid เนาะ H3 AsO4 นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ O ก็จะได้เป็น 16 คูณ 4 หารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย142 นะครับ คูณ100โอเค เวลาเราเปรียบเทียบกันนะครับ เราจะพยายามเอาอะไรที่ซ้ำๆหรือมีจุดร่วมกันเนี่ยออกให้หมด โอเคไหมเวลาเราคิดนะ เวลาเราจะเปรียบเทียบ เพราะว่าเราไม่ได้ต้องการค่ามันจริงๆ เราต้องการแค่เปรียบเทียบ เพราะฉะนั้นน้องสังเกตดูนะว่าทุกตัวเนี่ยมี 16 หมดเลยเห็นปะมีคูณ 16 กับคูณ100เข้าอยู่ด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราจะ มันซ้ำกันอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นแล้วเราจะไม่เอามาคิดเนาะ เราจะคิดแค่1ส่วน13 7ส่วน192 แล้วก็3ส่วน62 แล้วก็4ส่วน100 142 พี่จะคิดแค่นี้พอนะครับ เนี่ยพี่ก็คิดเลย1ส่วน30 7ส่วน192แล้วก็3ส่วน62แล้วก็4ส่วน142พี่ก็จะดูแค่นี้เลยว่าสักค่าอันไหนอะมากที่สุดก็อันนั้นอะเปอร์เซ็นต์ของ O จะเยอะสุดโอเคไหม อ่ะทีนี้เวลาเราเปรียบเทียบนะครับ การเปรียบเทียบของ เปรียบเทียบสารไม่ใช่สิเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะวิธีการคือมี2วิธีนะครับ1คือทำเศษให้เท่า ทำเศษให้เท่า หรือทำส่วนให้เท่านะครับ โอเคอ่ะน้องคิดว่าในที่นี้เราจะทำเศษหรือทำส่วนให้เท่ากันดี คำตอบก็คือเราน่าจะทำเศษให้เท่ากันดีกว่าเนาะเพราะอะไรครับส่วนโหถ้าเราทำให้มันกันมันน่าจะยากเนาะเพราะฉะนั้นพี่จะทำส่วนให้เท่ากันก็คือให้มันเป็น1แล้วกันนะ คือถ้าพี่จะทำโทษทีที่จะทำเศษให้มันเท่ากันคือข้างบนอ่ะพี่จะทำให้เลขบนเป็น1นะ ก็ อันเนี้ยเป็น1อยู่แล้วไม่มีอะไรนะครับแต่อันนี้ พี่อยากทำให้เลขบนเป็น1ใช่ไหมพี่เอา7หารทั้งบนทั้งล่าง7หารบนล่างเลยนะพี่ก็ได้เป็น1ส่วนด้วย7 1 7 7 2 14 14เนาะ14 5 52 52เท่าไหร่7 3 21 7 4 8 7 5 3 5 7 6 4 2 7 7 4 9เนาะอ่ะก็ประมาณ27ประมาณ27เนาะโอเค ประมาณเอาเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการแบบเลขที่เป๊ะๆถูกไหมครับ เนี่ยแหละพี่ก็ประมาณเอาข้อนี้ก็อะไร1ส่วน20ไง1ส่วน21หรือ1ส่วน20ก็ได้นะอันนี้เท่าไหร่ครับ1ส่วน35แล้วกัน35 1ส่วน35โอเคไหมเนี่ยเราก็จะได้ละ1ส่วน30 1ส่วน27 1ส่วน20 1ส่วน35อ่ะทีนี้อันไหนมากสุดคำถามอันไหนมากสุด ก็คือถ้าเราจะเปรียบเทียบอันที่มากที่สุดใช่ไหม เราต้องเอาส่วนน้อยๆถูกไหมครับเอาเลขล่างน้อยๆอ่ะโอเคปะเลขล่างยิ่งน้อยค่ายิ่งเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้แล้วครับว่า อันเนี้ยคืออันดับ1 1ส่วน20อันดับ1อันดับที่2คืออะไรนี่1ส่วน27อันดับที่3คืออันนี้อันดับที่4คืออันนี้โอเคไหม โอเคครับพี่ก็ได้แล้วว่าH3BO3 เนี่ยอันเนี้ยเปอร์เซ็นต์เยอะสุดนะก็คือข้อไหนคือข้อ5นั่นเองโอเคไหม H3 เฮ้ยไม่ใช่นี่โทษที มีก็คือตัด choice นี้ทิ้งนี้ทิ้งนี้ทิ้งพี่โทษทีพี่ลืมดูข้อ2นะครับ ต่อไปอันที่2คืออะไร C6H8 เนาะเพราะฉะนั้นก็คืออันนี้นะ นี้ตัดทิ้งเพราะฉะนั้นก็ตอบข้อ2ได้เลยนะครับ โอเคไหมครับ นี่คือข้อ11นะครับ